ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
อีกหนึ่งรอมคอมย้อนยุคที่ตอนนี้มาแรงมากๆ ก็ต้องเรื่องนี้เลย พานพบประสบรัก Love is an accident ค่ะ พระเอกก็คือสวีไคเฉิง สุดหล่อที่หายหน้าหายตาไปพักหนึ่ง เพราะเรื่องราวอื้อฉาวส่วนตัว ยายเนี่ยทำใจละ คิดว่าคุณเขาอาจจะเดินพักยาว พอเห็นซีรีส์ on ก็เลยดีใจฝุดๆไปเลยค่ะ ส่วนนางเอกของเรื่องก็คือ สิงเฟย สาวสวยแต่เล็กแต่น้อย แต่ฝีมือการแสดงรสค่ะ แฟนๆซีรีส์จีนก็ชื่นชอบกันมากๆด้วย เรื่องราวของพานพบประสบรักก็เริ่มขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อหลี่ชูเย่นะคะ สาวน้อยที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์ ทะลุมิติจากเตียงนอนของเธอในยุคปัจจุบัน ไปยังเตียงนอนของอันจิงเจ้า เจ้าสำนักน้อยวินเว่ย พระเอกของเราในโลกอดีต ตอนแรกพระเอกก็คิดว่านางเป็นนักฆ่า เพราะว่าที่สำนักยุทธวินเว่ยนะคะกำลังมีปัญหาใหญ่ เมื่อรองเจ้าสำนักตัวร้าย คิดจะยึดสำนักเป็นของตัวเอง โดยวางยาสะกดจิต เจ้าสำนัก พ่อของพระเอก ทำให้พ่อของพระเอกกลายเป็นเหมือนหุ่นเชิด ทำทุกอย่างตามคำสั่งของตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายนะคะ ก็ส่งนักฆ่ามาฆ่าพระเอกหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ เพราะว่าพระเอกของเรานั้นฉลาดรู้ทันและมีฝีมือการต่อสู้สุดล้ำ ในคืนที่นางเอกทะลุมิติมา พระเอกก็กำลังต่อสู้ติดพันกับพวกนักฆ่า นางเอกก็เลยซวยโดนเหมารวมไปด้วยค่ะ กว่าจะแก้ต่างให้ตัวเองได้สำเร็จ ก็ต้องโชว์ skill ความรู้รอบตัวด้านวิทยาศาสตร์ เรื่องแรงดันของน้ำนะคะ ทำให้พระเอกได้รับการยอมรับจากหมอเทวดา ที่พระเอกอยากให้มาช่วยรักษาพ่อค่ะ นางเอกก็เลยรอดตัวพ้นจากข้อสงสัยไปได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นพระเอกก็เริ่มมองนางเอกใหม่อีกครั้ง ไม่ทันไรก็ตกหลุมรักนางเอกเลยจ้า แม้ใจจะยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่นางเอกเล่านะคะ แต่ก็รุกจีบนางเอกแบบเนียนๆตลอด แถมยื่นข้อเสนอสุดคลาสสิกให้นางเอกแต่งงานปลอมๆกับตัวเอง เพื่อแลกกับการให้นางเอกใช้ห้องนอนเพื่อการเดินทางทะลุมิติค่ะ หุยความเจ้าเล่ห์แพรวๆของพระเอกนั้น มันช่างเหมาะเจาะกับหน้าหล่อๆของสวีไคเฉิงมาก ยิ่งหลังจากงานแต่งนะคะ แล้วทั้งคู่ทะลุมิติมายังยุคปัจจุบันด้วย ตอนแรกยายก็คิดว่าเนี่ยพระเอกก็จะต้องจ๋อยแน่ เพราะไม่คุ้นเคยกับโลกใหม่ ปรากฏว่าพอเปลี่ยนชุดเป็นยุคปัจจุบันนะคะ มัดจุกข้างหลัง หล่อแซ่บกว่าเดิมค่ะ แถมฉลาดปรับตัวเก่ง เผลอแป๊บเดียวก็ช่วยแก้ปัญหานางเอกได้ตั้งหลายอย่าง และก็ด้วยความหล่อทะลุมิติของพระเอกนะคะ อาชีพนายแบบก็พุ่งเข้าชนแบบทันทีทันใด รับทรัพย์เหนาะๆโด่งดังร่ำรวยได้ง่ายๆ แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ เพราะยังเป็นห่วงพ่อกับสำนักอินเว่ยในโลกอดีตนั่นเอง ขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่แผ่วเลยก็คือการรุกจีบนางเอกค่ะ ที่รอบนี้มาแบบจัดเต็มทุกอย่าง โดยมีผู้ช่วยแสนดี เป็นน้องชายตัวป่วนของนางเอก และด้วยความที่ถือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ พระเอกของเราก็เลยเดี๋ยวกอด เดี๋ยวจุ๊บน้องนางเอกทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วจะว่าฉวยโอกาสก็ไม่น่าได้นะ เพราะนางเอกอะปากก็บอกอย่านะ ไม่ไม่ แต่ดู ดูหน้านาง หมั่นไส้อะ สุดท้ายเมื่อโดนคนหล่อและแสนดี อ้อนขอเป็นคนรักทุกวัน นางเอกก็ยอมเปิดใจว่าที่ไม่ตกลง ไม่ใช่ไม่รักพระเอก แต่เป็นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งทั้งคู่ต้องแยกจากกัน เพราะทั้งสองมาจากคนละโลก พระเอกจึงรับปากว่าจะกลับไปจัดการปัญหาต่างๆในโลกอดีตให้เรียบร้อย แล้วจะกลับมาอยู่กับนางเอกในโลกปัจจุบันค่ะ แต่แต่แต่ทุกอย่างมันจะง่ายดายเช่นนั้นหรือไม่ นางเอกจะยอมให้พระเอกกลับไปคนเดียวได้ไง ทั้งคู่จะต้องทะลุมิติกลับไปมาระหว่างสองโลกอีกกี่รอบ จึงจะคลี่คลายปัญหาทุกอย่างได้ ก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะ ใครชอบซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคหวานๆ มีความแฟนตาซีหวือหวา พระเอกฉลาดเก่งกาจเจ้าเสน่ห์ มีมันยาร้อยเล่มเกวียน เพื่ออ้อนสาวนะคะ นางเอกก็ร่าเริงน่ารัก ฉลาดรู้ทันพระเอกทุกอย่าง แต่ยอมเพราะว่าพระเอกหล่อค่ะอ้อและก็เป็นคนดีด้วยไง ตอนจบยายหวังมากๆ ว่าเรื่องนี้จะ happy happy ถ้าผิดไปจากนี้ ยายจะเอา spoil มาแปะให้รู้โดยทั่วกันไปเลยค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย